สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันนี่ละจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ กับแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะอ่าวันนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยพี่น้องจ๋ากับแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ กับสูตรตารางพารวยค่ะ กับสูตรเลขตารางพารวยเนาะงวดประจำวันที่ สามสิบ ค่ะ เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังไทยค่ะพี่น้องจ๋าและก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังเพื่อนบ้านนำเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยนำเนาะจ้าก็เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการทำคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เราฟังคำเตือนแล้วเนาะจ้ะเนาะเราฟังคำเตือนแล้วเดี๋ยวแอดกสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมาสรุปผลพี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนาค่ะ กับสูตรตารางพารวยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสูตรตารางพารวยงวดวันที่ ยี่สิบแปด อันนี้แอดเขียนวันที่ผิดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแอดเขียน ยี่สิบเจ็ด แต่ว่ามันเป็นวันที่ ยี่สิบแปด เนาะจ้ะอ่าปากกาแดงอยู่สิเดี๋ยวเรามาสรุปผลเนาะพี่น้องจ๋าเอามาเบิ่งเลขตารางเนาะอ่าสายวิ่งรูดแอดให้ที่สามหกเจ็ด สามหกเจ็ดหรือว่าแนวทางของแอดก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันแอดก็กลับหัวให้นำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเอามาเบิ่งเลขตารางค่ะอ่าผลห้าศูนย์สองสองสองเก้า ห้าศูนย์สองสองสองเก้าเนาะอ่าห้านี่บ่มีพี่น้องจ๋าศูนย์มีเนาะสองบ่มีบ่มีพี่น้องจ๋าแล้วก็เก้าอ่ามีศูนย์กับมีเก้าเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเลขตารางงวดวันที่ยี่สิบแปดเลขตารางหลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าสามตัวสองสองเก้าสองสองเก้านี่แอดบ่ได้จับเบิ้ลให้เลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแต่ว่าสายวิ่งรูดแอดมีเนาะพี่น้องจ๋ามาใส่กับจับวินเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเก้าสองสองเก้าวิ่งรูดมีเก้าจับวินมีสองเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแต่ว่าสูตรตารางพารวยนี่แอดจะจับให้แค่สามตัวเนาะพี่น้องจ๋าสองตัวก็คือให้นำอ่าสายวิ่งรูดมาใส่กับจับวินเนาะพี่น้องจ๋าเนาะอ่ากะมาแต่จับวินกับตัวเด่นเนาะพี่น้องจ๋างวดวันที่ยี่สิบแปดตารางแอดรูดสายจอแอดรูดเนาะค่ะเนาะแอดมินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะกะหลุดไปพี่น้องจ๋าอ่ากะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะแนวทางกะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้าแอดกะคำนวณตามสูตรเนาะพี่น้องจ๋ากะมีเข้าแน่หลุดแน่เนาะค่ะ กะงวดวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องจ๋าย้อนหลังให้เนาะกะแอดให้ศูนย์หกเก้าเพิ่นมาศูนย์หกหกเนาะพี่น้องจ๋าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันถ้ากลับหัวก็ได้เฮเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแต่ว่าแอดจับบ่ได้เนาะศูนย์หกหกวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะแปดเจ็ดศูนย์มาตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็มีเข้ามีหลุดค่ะงวดยี่สิบสามมาตรงๆงวดวันที่ยี่สิบหกกะบ่ได้กลับหัวให้เนาะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดก็มาแต่ว่างวดวันที่ยี่สิบแปดมาแต่วิ่งรูดกับจับวินเนาะค่ะมาแต่วิ่งรูดกับจับวินสายจอกะหลุดไปพี่น้องจ๋ากะขออภัยนำเนาะจ้ากะเดี๋ยวตามต่อเนาะงวดนี้ขอให้มาขอให้ปังขอให้โดนเนาะจ้าอ่ามาดูเลขตารางพารวยค่ะพี่น้องจ๋าห้าแปดเก้าสามเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าแปดเก้าสามเจ็ดแล้วก็หนึ่งเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะอ่ามาดูสายวิ่งรูดพี่น้องจ๋าสายวิ่งรูดแอนให้ห้าแปดเก้าห้าแปดเก้าเนาะอันนี้จะเป็นเด่นตัวเด่นมาดูจับวินค่ะจับวินแอดให้ที่สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็สอง สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็สองเนาะสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็สองเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางสองตัวเนาะพี่น้องเนาะสามารถนำสายวิ่งรูดที่แอดให้ไปมาใส่กับชุดจับวินได้เลยเนาะค่ะสำหรับอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ามักแนวทางของอ่าสองตัวบนรางเนาะกะจับวินได้เลยค่ะนำเลขห้าแปดเก้ามาจับคู่กับสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็สองได้เลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสามารถนำมาจับได้เลยจะเป็นแนวทางสองตัวบนรางเนาะค่ะแต่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบสามตัวตรงโต๊ดเนาะก็สามารถอ่าจับในตารางแอดได้เลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะจับเอาในตารางแอดได้เลยจับได้มากกว่ายี่สิบแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าแต่แอดคัดให้แค่เก้าคู่เก้าแนวทางเนาะจ้ะเนาะถ้าจับจริงๆได้หลายกว่ายี่สิบคู่เนาะพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นถ้ามักก็จับเอาในตารางแอดได้เลยเนาะถ้าแอดจับบ่ถูกใจก็จับเองได้เลยเนาะจ้ะอ่ะมาดูคู่แรกค่ะคู่แรกคู่แรกแอดให้ที่หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดเก้าแปดสามเจ็ดสามแปด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า อ่า หาชนหาพี่น้องจ๋าแอดเลยจัดเบิ้ลให้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะหาชนหาแล้วก็เก่าชนเก่า กะอย่าลืมค่ะพี่น้องจ๋า สาม เก้า เก้า แล้วก็แนวทางสุดท้ายค่ะสาม ห้า เจ็ดอ่าอันนี้ก็ย้ำเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะเป็นแค่สูตรการคำนวณเนาะ ถ้ามาค่อยตามแอดเนาะพี่น้องจ๋าบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เนาะ อย่าลืมเนาะพี่น้องจ๋าอย่าลืมเนาะค่ะว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นขออนุญาตกลับหัวให้เนาะขออนุญาตกลับหัวให้พี่น้องจ๋า อ่า อันนี้ก็จะเป็นสามเก้าหกหรือว่าสามหกหกก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้เนาะสำหรับสามเก้าเก้าอาจจะเป็นสามหกหกก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าขออนุญาตกลับหัวให้ข้างล่างเด้อ สองตัวค่ะสองตัวก็คือนำสายวิ่งรูดคือตัวเด่นมาใส่กับจับวินค่ะข้างล่างจะเป็นจับวินเนาะจับวินอันนี้แอดขออนุญาตเขียนจับวินหน่อยๆไว้ให้เด้อพี่น้องจ๋าเด้อ จับวินจะมีสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสอง สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองคือจับวิน อ่า ท่านใดสนใจหรือว่าชื่นชอบสองตัวก็จับได้เลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนออกไปค่ะจังไดก็ขอกำลังแรงใจให้แอดนำเนาะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเป็นกำลังใจให้แอดนำ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ